คำคล้องจองคมนาคม คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้นรถยนต์วิ่งแล่นฉิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินลิ่วทางอากาศแสนไกลเอย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหน่วยของการคมนาคมนะคะเด็กๆ การคมนาคมหมายถึงอะไร การคมนาคมหมายถึงการสื่อสารถึงกันและกัน โดยการเดินทางหรือการใช้ยานพาหนะนะคะเด็กๆ ซึ่งการคมนาคมก็จะมีด้วยกัน 3 ทางนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการคมนาคมทั้ง 3 ทางนะคะ ว่ามีการคมนาคมทางใดบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ
การคมนาคมแบ่งออกเป็น 3 ทางนะคะเด็กๆ 1. ทางบก เป็นการขนส่งทางบก คือการขนส่งสินค้าและการลำเลียงคน สัตว์ สิ่งของ และยังเป็นการเดินทางของมนุษย์ การคมนาคมทางบก มียานพาหนะในการเดินทางหลายชนิด ตามแต่ลักษณะของการขนส่งนั้นๆ 2. การคมนาคมทางน้ำ เป็นวิธีการขนส่งเท่าที่มีมาแต่สมัยโบราณ โดยใช้แม่น้ำลำคลองในการขนส่งและการเดินทางของมนุษย์ด้วย ซึ่งการเดินทางจะใช้ยานพาหนะ คือเรือชนิดต่างๆ 3. การคมนาคมทางอากาศ คือการขนส่งสิ่งของ คน สัตว์ โดยการใช้ยานพาหนะเคลื่อนที่ไปทางอากาศ ยานพาหนะที่ใช้โดยการขนส่งจะเป็นยานพาหนะที่มีการเคลื่อนที่ไปทางอากาศชนิดต่างๆนะคะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วว่าการคมนาคมทั้ง 3 ทางคือทางอะไรบ้าง แล้วเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในวันต่อไปนะคะว่าการคมนาคมทั้ง 3 ทางเราใช้ยานพาหนะอะไรบ้าง แล้วลักษณะของการเดินทางแต่ละแบบแต่ละทางเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็จบกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ